สวัสดีค่ะ เอาผักสดไปกินเด้อพี่น้องเอ้ยเอากระหล่ำปี มะละกอฟักแฟง หลายหลายบ้านยายจ่ำลอง บ้านยายจ่ำลองขายผักนะคะผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะสวยๆงามๆเนี่ย ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า กินทุเรียนกันเด้อมากินทุเรียนกัน ทุเรียนโลละร้อยจ้า ทุเรียนโลละร้อยนะคะทุเรียนโลละร้อยแตงโมอยู่ข้างใน ผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า สวยงามหลายพี่น้อง มะนาวสด มีหลายอันหลายอย่างนะคะ ทำเพิ่งเสร็จเดี๋ยวนี้เอง ลิ้นฟ้าฝักอีกา พริกขี้หนูสด สวยงามมาก หลายอันหลายอย่างจ้าผักสดจากรถพุ่มพวง คะน้ามีกวางตุ้งกวางตุ้งไทยกวางตุ้งไต้หวัน ผักสวยผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า มีทุกอย่าง
โทรศัพท์มาใส่กระเป๋าที่ไหน
สีน้อย สี่ห้าเออ
น้อยนะ
นี่กระเจี๊ยบนะคะ มีดอกกล้วย มีบวบเหลี่ยม มีหน่อไม้สด มีแตง ล้านมีมะเขือยาวหัวไชเท้านะคะ มีหลายอันหลายอย่างจากรถพุ่มพวงค่ะผักสดรถพุ่มพวง พรุ่งนี้เช้าออกขายสองโมงเช้าค่ะ คนละจุดนะคะคนละจุดคนละที่ ผักสดจากรถพุ่มพวงค่ะผลไม้สดจากรถพุ่มพวง ผลไม้ผักสด
หาอะไร กูเห็นมึงค่ะ
ผักสดจากรถพุ่มพวงค่ะ
อะไรเรื่อง ค่าแรงมันไง
ดึงประตูมาปิดให้หน่อย น้องใหม่พี่น้องเอ้ยเลยอยากกินแกง กินทุเรียนเด้อรสอร่อยพี่น้องทุเรียน สวยงามมากวันนี้อร่อยมากทุเรียน ทุเรียนไม่ได้ป้ายยาถ้าทุเรียนป้ายยามันจะขมนะ จะออกขมขม ลูกเล็กๆภูดีๆอร่อยมาก กินอิ่มไปแล้วจ้ากินอิ่มไปแล้ว ทุเรียนหมอนทองจ้ากำลังกินกำลังอร่อยเลย ลิ้นฟ้าเด้อพี่น้องเอ้ยลิ้นฟ้าเนี่ยมีถูกเวลาเด้อมีถูกยาม เพราะว่าเพิ่นปลูกขาย สมัยก่อนนี่ สมัยก่อนถึงเวลาค่อยได้กิน สมัยเดียวนี้เพิ่นปลูก ได้กินคุยาม ทุกอย่างเลยมาอยู่ในกรุงเทพได้กินทุกอย่าง ตามฤดูกาลนอกฤดูกาล ตะกี้มะม่วงนี่เนาะมะม่วงเปรี้ยวมะม่วง สุกนี่ ถึงเวลาหน้าหน้ามะม่วงค่อยได้กินเดี๋ยวนี้มาอยู่กรุงเทพได้กินทุกยามพี่น้องว่าแต่อยาก หาไว้โหลดเงินไว้ถ้าซื้อ ซื้อกิน มีทุกฤดู แต่ว่าคันฤดูของมันมันสิถูก ถ้าต่างฤดูนี่มันสิแพง มันหยังก็ตาม กินทุเรียนกันนะคะกินทุเรียนกันกินผักสดกินมะนาว คะน้าก็สวยสวย เอาไปผัด ซีอิ๊ว ผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ หลายอันหลายอย่างเด้อพี่น้องเลย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่